สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิววิธีประกอบรถเข็นสุนัขใหญ่นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีล้อนะคะทั้งหมดสี่ล้อด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นคานล้อด้านหลังนะคะ ตัวคานจับนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวที่นั่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันที่ตัวล้อด้านหลังก่อนเลยนะคะด้านหลังนะคะเราจะใช้เป็นคานตัวนี้นะคะ คานตัวนี้นะคะเราจะหันโดยที่เราจะเอาตัวที่เหยียบตัวนี้นะคะ หันมาทางด้านเรานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ใส่กับตัวที่นั่งอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะถือในลักษณะ แบบนี้ นะคะ ถือเข้าหาตัวแบบนี้ จากนั้นนะคะตัวล้อนะคะเราจะใช้เป็นล้อใหญ่ นะคะ ตัวล้อใหญ่ตัวนี้นะคะ มันจะมีตัวที่กดสลักตรงนี้อยู่ นะคะ จะมีตัวกดสลักตัวนี้ให้ลูกค้าใส่เข้าไปนะคะ ตรง ตรงมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็กด ตัวนี้ค้างไว้นะคะ เวลาดันเข้าไปมันจะมีเสียงดังกึกนะคะ ลูกค้าก็ปล่อยลงได้เลย มันจะล็อกอยู่อัตโนมัติเลยนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ นะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่กับตัวที่นั่งอีกทีหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะ ดึงโครงน้องขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นลักษณะ ของ ที่นั่ง แบบนี้นะคะ จากนั้นหันเข้ามา ที่เป็นลักษณะที่เราถือเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเอาตัวที่เหยียบไว้ด้าน ฝั่งเราเนาะ แล้วเราก็หันตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ตัวที่นั่งโครงที่นั่งนะคะ เขาจะมีเป็นตัวใส่ตัวนี้อยู่นะคะ เราก็ดึงโฟมออก แล้วเราก็ยัดตัวนี้นะคะ ใส่กับตัว ล็อกของมันตัวนี้ทั้งสองข้างได้เลยนะคะ ใส่ให้ได้ยินเสียงดังแกรกเลยนะคะ มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ จากนั้นนะคะตัวล้อด้านหน้านะคะ เขาจะมีเป็นตัวสลักตรงนี้อยู่เนาะ เวลาเราใส่นะคะ เราก็จะกด กดสลักตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็กดสลักตรงนี้นะคะ เข้าไปด้วย แล้วเราก็ ใส่น้องเข้าไป ตรงที่ เป็นโครง ตัวนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่เป็นตัวโครงกันนะคะ ตัวโครงนะคะเราก็จะ เอาตัวที่เป็นจะมีเป็นตัวสลักตรงนี้อยู่นะคะ เวลาใส่นะคะ เราก็จะกดสลักตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้มันล็อกกับตัว ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะใส่ตัวนี้นะคะ เข้าไปทั้งสองด้านได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเวลาลูกค้าต้องการพับนะคะ ตัวโครงนะคะจะสามารถพับได้พับขึ้นพับลงหรือว่าปรับระดับได้นะคะ ก็คือโดยการที่ตัวสลักตัวนี้นะคะ เห็นกลมๆตรงนี้ไหมคะ ทั้งสองด้านนะคะ ลูกค้าก็แค่กดพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ ลดระดับน้องหรือว่าปรับระดับน้องขึ้นได้เลยนะคะ แต่ว่าโดยการที่เราจะต้องกดพร้อมๆกันแบบนี้ นะคะ ถ้าอ่าแล้วก็เวลาที่เราอยากได้ พับนะคะขึ้นรถนะคะ ตัวนี้ถ้าเราใส่โครงแบบนี้นะคะ มันจะพับตัวที่นั่งไม่ได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะพับที่นั่ง ลูกค้าต้องเอาตัวที่สลักที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวสีเงินเงินตรงนี้นะคะ กดออกทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ดึงโครงออก จากนั้นค่อยพับตัวที่นั่งนะคะ กลับไปเหมือนเดิม เท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าใส่เข้าไปแล้วนะคะ อาจจะมีการใส่ยากนิดนึงเนาะใส่ยากถอดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวที่นั่งค่อนข้างตึง นะคะ อาจจะต้องอคนเดียวอาจจะต้องลำบากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพับหรือเวลาขึ้นรถนะคะ ก็สามารถขึ้นไปทั้งแบบนี้ได้